สวัสดีค่ะ วันนี้นานาจะพามาปลูกขิงนะคะ ขิงปลูกง่ายๆนะคะ อันนี้ซื้อ ขิงในตลาด แล้วก็เอา มาปลูกไว้ในกระถางหรือในกะละมังนะคะ พอดีตอนแรกก็ปลูกใน กระถางน้อยๆ ทีนี้มันก็แตก กอเยอะก็เลยต้องขยายในกะละมังนะคะ ตอนนี้ เรานิยมที่จะปลูก กันง่ายๆ ใกล้ๆบ้านไม่ต้องปลูกผัก เป็นแปลงใหญ่ ปลูกไว้กินเองในบ้านนะคะ ขิงมีประโยชน์ต่อร่างกาย ใบมีกลิ่นหอม สามารถเอามาตำกับส้มตำหรือจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ ส่วนฝักของขิงที่เป็น ต้องขุดหน่อมันออกมานี่ก็สามารถที่จะเอามา ตำกับน้ำจิ้ม น้ำพริก ก็อร่อย มากนะคะ ขิงนี่มีประโยชน์ช่วยขับ ลมขับ ระบายนะคะ เป็นยาระบาย แล้วก็ได้ประโยชน์ต่อร่างกายช่วยเจริญอาหาร ถ้าเราปลูกผักไว้กินเองก็มีผักกินเองในสวนครัว ในบ้านเราง่ายๆนะคะ อยากกินเมื่อไรก็ ขุดเลย กะละมังเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วมีประโยชน์นะคะ เรามีดินพื้นดินเรา ปลูกอะไรก็งามค่ะ นานาชวนปลูกนะคะ สวัสดีค่ะ